สวัสดีครับพบกับผมช่องช้างน้องพรรษาวิถีคนเลี้ยงช้างนะครับผม ก็ขอขอบพระคุณครับผมวันนี้ก็จบภารกิจไปด้วยดีนะครับผม วันนี้ก็มาไลฟ์สดช่วยน้องชมพู่นะครับผมวันนี้ ก็จบภารกิจไปด้วยดีนะครับผมขอขอบพระคุณครับผมแม่ๆทุกๆท่านครับผมที่เขามาช่วยอุดหนุนช่วยอุปการะสำหรับช่องเล็กๆของเรานะครับผมวันนี้ครับผม ขอขอบพระคุณครับผมทุกๆท่านครับผม ที่เขามาช่วยช่องเล็กๆของเรานะครับผม วันนี้ครับผมกับน้องชมพู่ครับผมวันนี้ น้องชมพู่ก็ดีใจมากเลยครับผมได้ทานของหวานๆจากคุณแม่ครับผม นี่ครับผมน้องชมพู่ครับผม ก็ขอฝากแม่ๆนะครับผมติดตามนะครับผมติดตามน้องชมพู่นะครับผม แล้วก็ช่อง YouTube ของน้องชมพู่ครับผมที่จะเปิดใหม่นะครับผม ช่องชมพู่ครับผม เด็กดื้อครับผมช่องเขาจะเปิดใหม่นะครับผม หรือยังไงก็จะแจ้งเตือนให้แม่ๆนะครับผม เข้ามาช่วยมาดูแลนะครับผมสำหรับช้างตกงานนะครับผมขอขอบคุณครับผมวันนี้ ที่ให้น้องได้ทานของหวานๆครับผม ให้พ่อควานได้มีคะแนนครับผม สั่งสับปะรดครับผมได้ค่ากับข้าวค่า น้ำมันครับผม ขอขอบพระคุณมากๆครับผมแม่ๆทุกท่านครับผมที่เข้ามาดูครับผมเข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับผมวันนี้ ควานนุกก็ขอให้แม่ๆครับผม สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม ความเจ็บไปนำใบใหม่ความไข่ไปนำใบตองนะครับผมเงินทองไหลมาเทมาด้วยครับผมเด้อครับผม นี่ครับผม ขอขอบพระคุณครับผมทุกๆท่านนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเล็กๆของเรานะครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมกับช่องช้างน้องภาษานะครับผมวันนี้ก็ นี่เป็นสับปะรดของน้องชมพู่นะครับผมควานนุกกลับมา เขาก็ลงเกือบจะหมดแล้วนะครับผมนี่ก็เป็นสับปะรดของน้องชมพู่นะครับ ที่แม่ๆให้คะแนนมานะครับผม ควานแบงก์ก็ได้ไปซื้อสับปะรดครับผม มาไว้ให้กับน้องชมพู่นะครับผม ทุกคะแนนของท่านมีความหมายต่อเรานะครับผม ก็ขอขอบพระคุณครับผมแม่ๆครับผม เข้ามาช่วยอุดหนุนนะครับผม สำหรับสับปะรดนะครับผมวันนี้ก็ นี่ครับผมอยู่ข้างๆหลักน้องชมพู่นะครับผม นี่ครับผมกับควานครับผม
ขอบคุณค่ะแม่ FC ทุกท่านนะคะที่มา ช่วย ซื้ออาหารช้างให้กับน้องชมพู่นะคะ ขอบคุณทุกๆคะแนนนะคะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
นี่ครับผมกับน้องชมพู่ครับ นี่ครับผมอันนี้ก็เป็นสับปะรดของน้องชมพู่นะครับผม นี่ครับผมน้องชมพู่ครับผมยังรอทานสับปะรดนะครับผม นี่ครับผม ทุกคะแนนของแม่ๆมีความหมายกับต่อน้องๆช้างครับผม นี่ครับผมกับน้องชมพู่ครับผมได้มาทานสับปะรดครับผม ก็ขอขอบพระคุณครับผม ทุกๆท่านครับผมที่เข้ามาช่วยอุดหนุนอาหารครับผม ของหวานๆเพื่อครอบครัวควานช้างจะได้คะแนนครับผม เข้ามาจุนเจือครับผม เลี้ยงน้องๆช้างครับผม ก็ขอขอบพระคุณครับผมทุกๆท่านครับผม วันนี้น้องภาษาก็ได้มา ช่วยน้องชมพู่ครับผม กับแม่ๆครับผมทุกๆท่านครับผมกับที่ท่านที่กดไลค์กดแชร์ กับที่ท่านเติมคะแนนเข้ามานะครับผม ขอขอบพระคุณมากๆครับผม สวัสดีครับ